ความจริงตอนที่ผมทำทีวีใหม่ๆที่บอกว่าเคร่งแล้วก็ขรึมเนี่ยมันเป็นเพราะรายการ การเมือง เป็นลักษณะของรายการ และมันเป็นการสัมภาษณ์นักการเมืองส่วนใหญ่
อา
นักการเมืองส่วนใหญ่นั้นเนี่ยมันมีคำถามที่มันเป็นเรื่อง จริงจัง
ใช่
เรื่องที่ต้องการคำตอบ
ครับ
แล้วคนดูเนี่ยเขาคาดหวังว่าเราจะต้องเค้นให้ได้คำตอบ แล้วเราก็จะถามคำถามที่เรานึกในใจว่าคนที่เขาดูอยู่เขาอยากให้ถามอะไร
ครับ
ดังนั้นเราก็ค่อนข้างจะต้องใช้วิธีการที่ตั้งคำถามแล้วก็ตามรุกไล่
อืม
เพราะมิฉะนั้นนักการเมืองเขาหลบหลบเลี่ยงเลี่ยง
ครับ
แล้วคนดูก็จะบอกว่าก็เตรียมกันมั้ง
อา
อย่างนี้ก็เป็นพวกเดียวกันมั้ง
ครับ
ถามอย่างนี้แล้วปล่อยก็หลุดออกไปได้ยังไง
อืม
คือผมก็เอาใจคนดูเนี่ยมาใส่ใจผมเอง
ครับ
ว่าถ้าผมดูรายการนี้ผมคาดหวังว่าพิธีกรต้องตามให้ได้คำตอบให้ได้นะ
อืม อืมครับ
ถ้าการเมืองเขาจะเก่งวิธีการเฉยไฉ เลี้ยวออกแล้วก็ถ้าพิธีกรตามไม่ทัน
ครับ
ถามคำถามเตรียมเอาไว้คำถามต่อไป
ครับ ครับ
คำถามนี้ยังไม่สุดเลย
อืม
ถามคำถามต่อไปเป็นยังไง
อา
ผมก็เลยคิดวิธีการสัมภาษณ์ที่ว่า ต้องตาม
อืม
ตาม
ครับ
ถ้าเขาหลบแล้วก็ตามเข้าไปเขาเข้าซอยแล้วก็ตามเข้าไปในซอยเขาหลบเข้าไปในร้านกาแฟแล้วก็ไปนั่งตรงร้านกาแฟ
อาๆครับ ครับ <chuckles> ไล่บี้หมด
ไล่ไล่ไล่บี้
ครับครับ
คนดูก็ก็บอกอ่าอย่างนี้ไงต้องทำหน้าที่อย่างนี้
อืม อันนี้เป็นคาแรกเตอร์เลยที่คนดูแล้วจะเห็น มันก็เลย มันก็เลยทำให้เห็นความดุดันอะไรบางอย่างออกมา
มันก็ยิ้มไม่ได้สิเพราะมันเป็นเรื่องที่เราต้องจริงจังใช่ไหม
อืม <chuckles> ครับ
หัวข้อมันก็จริงจังมันก็จะเป็นประเด็นการเมืองตอนนั้น
อืม
เรื่อง คดีคอร์รัปชัน
อืม ครับ
เรื่องการมีผลประโยชน์ทับซ้อน
ครับ
เรื่องไปดิวอะไรต่างๆนานาที่ประชาชนสับสนงุนงง
อืม
พอเราถามเฉยๆเนี่ยสมมติเราถามคำถามกว้างๆเนี่ยเขาก็จะตอบกว้างๆเชื่อว่าเรื่องอย่างนี้มันเป็นยังไงครับมันมาเพราะอะไรถึงมาครับมันก็จะบอกอ๋อมันก็จะอ้อมไปไกลเลยนะ
ครับ อืม อืม
ยิ่งเจอนักการเมืองที่พูดเก่งๆเนี่ยเขาจะลากออกไปออกทะเลไปไกลๆ
ครับ
แล้วถ้าเราไม่ถามต่อเนี่ย ก็เปลี่ยนเรื่องเลย
อืม
เปลี่ยนเรื่องคนดูก็จะบอกเอ้ยอย่างนี้ไม่ได้
อา
ไม่ได้คำตอบที่แท้จริง
ครับ
เราก็เลยต้องถามต่อแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาเรื่องนี้นะครับเมื่อกี้ผมถามไม่ใช่อย่างนี้นะครับ
อืมๆ ครับ
ที่ตอบนี้มันไม่ตรงคำถามนะครับต่างๆซึ่งก็ทำให้คนดูรู้สึกเออชอบ
อืม ครับ
รายการการเมืองมันต้องเป็นอย่างนี้
อืม ๆคุณสุทธิชัยทำ
อืม
หาวิธีการพลิกแพลงอะไรต่าง ๆ มาเยอะแยะ คิดวิธีการอะไรใหม่ ๆ คุณสุทธิชัยเชื่อเรื่องการ Born to be ไหมครับ
ไม่เชื่อ
อืม
มัน
แม้ว่าจะทำอาชีพนี้มา หกสิบ ปีโดยที่ไม่เปลี่ยนไปอย่างอาชีพอื่นเลยนะ
แต่เราไม่ได้เกิดมาเราเป็นได้เลยนี่ครับ
อา
มันอยู่ที่ การที่เราชอบมัน ทุ่มเทกับมันศึกษาหาความรู้กับมัน
ครับ
และถ้าสมมติเรา ไปบังเอิญในเส้นทางชีวิตไปเจออะไรบางอย่างอีกอย่างหนึ่งสมมติเป็นวิศวกร
อืม
เป็นหมอเนี่ยมันก็จะไปอีกทิศทางหนึ่งเลยนะ
อ่า
มันก็อาจจะไม่ได้เป็นสื่อฉะนั้นถ้า born to be มันหมายความว่าเกิดมาคุณต้องมีอาชีพนี้เลยเนี่ยไม่ใช่ พอเราเดินมาถึงเส้นทางหนึ่งและความสนใจเราเช่นเราอ่านหนังสือเยอะ ตอนนั้นอ่านหนังสือประวัติบุคคลสำคัญเล่มเล็กๆที่เขาย่อเป็นภาษาไทยนะ
อ่า ครับ
บุคคลสำคัญต่างๆอ่านแล้วหมอเอ่ยนักการเมืองนักวิทยาศาสตร์เฮ้ยเราชอบอ่ะ เราอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มันทุ่มเท วันๆไม่คิดอะไรเลยอย่าไปทำหาสูตรทำเพนิซิลลินให้ได้ คิดยังไงถึงจะให้โทรศัพท์มันต่อติดต่อกันได้เนี่ยเราบอกเราอยากทำอย่างนี้
อืม ครับ
แล้วก็เลยตั้งหน้าตั้งตาแล้วตอนนั้นอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
อ๋อฮะ
ว่าเราจะไป ทดลองสร้างอะไรใหม่ๆที่โลกไม่มี
อืม
แต่ว่าพออ่านไปอ่านมาพอเจอบุคคลสำคัญแล้วก็บอกเฮ้ยหลายหลายคนที่เห็นอยู่เนี่ย เขาเสียสละเพื่อสังคม
อ่าโอเค
เขาทำอะไรเพื่อให้สังคมดีขึ้น
ครับ
เราอยากจะเปลี่ยนสังคมมั่ง
อ่า
เปลี่ยนสังคมมาทำอะไรหมอมันก็ไม่ได้เปลี่ยนมากวิศวกรเป็น
ครับ
สื่อมวลชนไง
อืม
โอเคนะ
ไอ้ตรงไอ้ตรงคำตอบที่บอกว่า อ่านประวัติบุคคลสำคัญมาหลายๆคนแล้วมาลงมาลงสรุปอยู่ที่ว่าเอ๊ะที่สุดแล้วเนี่ยเราอยากเปลี่ยนแปลงสังคมตัวนี้มันมีอะไรเป็นตัวจุดประกายครับ
ก็ประวัติของหลายคนที่เขา เสียสละและเขาทำให้
ครับ
เปลี่ยนสังคมไปในทางที่ดีขึ้น
ครับ
จากสังคมที่ไม่ต่อสู้
อืม
สังคมที่ล้าหลัง สังคมที่ไม่สนใจความรู้ สังคมที่มีผู้รู้มาเสียสละเอาเราอ่านการตีอย่างเงี้ยนะ
อ่าครับ
การตีเราก็รู้สึกเออนี่นะมันต้อง
อืมยิ่งใหญ่มาก
เออยิ่งใหญ่มากก็เสียสละเขาสู้อย่างชนิดที่
อืม
สิ้นไร้ไม้ตอกแล้วเนี่ยเขายังสู้เลยแล้วก็สู้อย่างสันติวิธี
ครับ อืม
เขาสู้อย่างไม่เอาอาวุธมาเผชิญหน้ากัน
ครับ
เราดูอ่านหนังสือเสร็จแล้วก็ตอนนั้นไม่มี YouTube นะ
อืมอืม
อาจจะมีหนังสารคดีบ้างเนี่ย
ฮะ
แต่เราบอกเราอยากเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เราจะ
อืม เส้นทางมันจะเป็นยังไง
เป็นยังไงจะเป็นยังไง
อา ครับ
แล้วก็เอาละ เราก็ดู ภาษาไทย
อืม
ศรีบุรพา
อาครับ
เออ เป็นหนังสือพิมพ์เผชิญหน้ากับเผด็จการทหารถูกจับไปถูกกล่าวว่าเป็นคอมมิวนิสต์ต่างๆแต่ว่าก็ยึดมั่นเขียนหนังสือ
อืม ครับ
ตอนนั้นก็อ่านหนังสือนิยาย ไผ่เหลืองเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็นิยายเกี่ยวกับ ไปต่างประเทศแล้วไปเจอกับอะไรที่ พัฒนากว่าไทยเราก็มาเปลี่ยนแปลง ก็เลย อยากเป็นนักข่าวอยากเป็นหนังสือพิมพ์ฉะนั้นตั้งแต่ตั้งแต่นั้นมาก็พยายาม
ครับ
ศึกษาหาความรู้ การที่จะให้เป็นนักข่าวที่ต้องมีภาษาที่ดี
อืมใช่
และต้องมีความรู้ทั่วไป
ใช่
ก็นั่นแหละครับก็พยายาม เรื่องภาษาอ่านได้อ่านเขียนได้เขียน
ครับ อืม อืมยุคนี้เวลาคนเขาจะพูดว่าเขาจะทำอะไรกันแล้วแต่บางทีมันต้องมีมันต้องมี passion บางอย่างเกิดขึ้นสำหรับคุณสุทธิชัยพวกนี้มันคือมันเรียกว่ามันเป็น passion ในตัวที่มันค่อยๆเกิดขึ้นไหม
ตอนที่มันมีเราไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรหรอก
<chuckles> เพราะยุคนั้นนะ
ไม่มีแฟชั่นแฟชั่นภาษาอังกฤษเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ
เราเราไม่เรียกกันหรอกนะ อ่าครับครับ
เรารู้แต่ความ อยากทำอ่ะ
อืม
อยากทำอยาก แล้วไม่มีคำว่าประสบความสำเร็จด้วยนะมันไม่ได้อยู่ในสมองนะ
เออ
อยากทำเฉยๆอ่ะ
คือแค่อยากทำมันไม่ได้หมายว่าฉันอยากทำเพื่อจะไปเป็นอะไรอะไรมันไม่มีเออ
ไม่มี มันไม่มีเป้าหมายจุดหมายปลายทางว่าต้องดังจะต้องเป็น
ครับ
นักหนังสือพิมพ์ระดับชาติเราไม่มีเลยอยากทำ
ฮะ
อยากทำก็ได้ลองแล้วข้างบ้านก็รับนิตยสาร ฉบับหนึ่งผมก็แอบไปอ่าน เขาก็ตีพิมพ์บทความบ้างบทแปลบ้าง
ครับ
แล้วผมตอนนั้นไปเรียนภาษาอังกฤษ
อืมอืม
ครูเนี่ยให้อ่านบทความ ที่เขาเอามา แล้วมีบทความหนึ่งที่ภาษาอังกฤษเพื่อแปลภาษาไทยเรียนภาษาอังกฤษ ก็เกี่ยวกับตอนมีโรคระบาดในลอนดอนคนตายกันเป็นเบือเลย
อา
แล้วก็บรรยายว่ามีรถม้าเนี่ย ที่ไปรับศพสองบ้านสองข้างถนนเพราะว่าไม่มีที่ฝังศพ เขาก็โยนศพตึ้งลงมา จากหน้าต่าง เสียงกีบม้าที่ดังบนถนนดังก๊อบก๊อบก๊อบ
อืมอืมอืม
กับเสียงที่น่าโหยหวนที่มีศพทิ้งออกมา บรรยายได้ดีมาก ผมอ่าน คือมันเป็นตำราเรียนนะ
อืม
ผมอ่านดูว่าผมอยากจะ
อยากจะเขียนให้ได้ยังไง
แปล
อ๋อ
อยากให้คนได้อ่านแบบนี้บ้างภาษาไทย
ครับอ๋อ
ผมก็เลยแปล ผมก็เลยแปล ลองแปลดูก็ไม่ได้เก่งละภาษาอังกฤษก็ งูงูปลาปลาแต่เปิดดิกบ้างอะไรบ้างแต่เขียนให้มัน เล่าอะเล่าให้ได้บรรยากาศแบบที่เขาพยายามจะสื่อเลย แล้วผมก็เขียนทำไมวะจะไปเอาแต่ว่าพออ่านนิตยสารข้างบ้านชื่อโฆษณาสารด้วยซ้ำไป
ครับ
ของกรมประชาสัมพันธ์อะไรสักอย่างแต่ผมเห็นมันมีบทความต่าง ผมก็เลยลองส่งไป
อืม
ไปแอบดูว่าชื่อบรรณาธิการที่อยู่ที่กรุงเทพนะผมไม่เคยไปกรุงเทพเลยนะ
ครับ อืม
ก็เสร็จเขียนเสร็จ ใส่ซอง
ครับ
ส่งไปตามนี้ แล้วก็นึกว่าลืมหายไปแล้วคงไม่มีอะไร
อืมอืม
ผ่านมาสักสามสี่เดือนไอ้นิตยสารรายเดือนเนี่ยมันก็มาทุกทุกเดือน
ครับ
เปิดเปิดดูเฮ้ยเขาตีตีพิมพ์บทความเราเว้ยตีพิมพ์บทความเราเว้ย
เห็นงานตีพิมพ์อยู่ข้างใน อ๋อครับ
นั่นแหละหัวใจพองโต
อา
ฟูเลยว่า
มันใช่แน่เส้นทางนี้
มันใช่เส้นทางเราเราชอบถ้าเราทำได้อย่างนี้ เราพยายามต่อเนี่ยมันก็จะได้
เออ
น่าจะเป็นจุดประกายจุดแรกที่ว่า เขาไม่รู้จักเราเลย เขาเราก็ไม่มีโอกาสได้คิดว่าเขาจะตีพิมพ์เราเพียงแต่อยากทำอยากเขียนตัวเอง แล้วมันก็เออตีพิมพ์ได้ นั่นแหละครับจุดนั้นก็ทำให้ผมพยายามอ่านมากขึ้น
ครับ
ศึกษามากขึ้นหัดเขียนมากขึ้นนั่นแหละ
บางทีเรามีอะไรเราอยากจะเป็น อยากจะเป็นอะไรบางอย่างเรามี passion อยากจะเป็นอะไรบางอย่างแต่บางทีมันจะมีความคิดบางอย่างที่เข้ามารบกวนเราฮะเช่น
ครับ
มันจะได้เงินหรือเปล่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าเราจะคิดอย่างอื่นแต่ผมดูคุณคุณสุทธิชัยในในในยุคแบบนั้นมันเหมือนเป็น ผมใช้คำว่ามันเป็น passion ที่บริสุทธิ์มากเนาะคือมันรู้ว่ามันอยากจะไปไหนมันก็จะวุ่งมุ่งไปข้างหน้าเนาะ
จนถึงทุกวันนี้นะผมยังก็ยังพูดเสมอเวลามีคนคุยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ถามทำอะไรดีครับ แล้วทำงี้ได้เงินไหมครับทำงี้มีอนาคตไหมครับทำงี้จะประสบความสำเร็จไหมครับ ผมบอกว่าคุณทำโดยไม่ต้องคิดว่าจะได้เงินไหม คุณทำโดยไม่ต้องคิดว่าจะประสบความสำเร็จไหม คุณทำไปเถอะ
ครับ
วันหนึ่งทั้งหมดที่คุณอยากได้มันจะมาเอง แต่ถ้าคุณไม่เริ่มทำและไม่ทดลองถูกถูกผิดผิดไม่ทำ
อ่า
มันจะไม่มีทางเลยที่คุณจะได้อะไรสิ่งที่คุณคิดอยู่
ครับ
แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่เชื่อเราไง
อืมอืม
มันเหนื่อยเปล่าว่าเออมันต้องมีเป้าหมายสิ
อ่า ครับครับ
มันต้องรู้เส้นทางสิมันต้องมี
ครับ
passion สิ
อืม
ไม่ใช่แล้วทุกวันนี้ผมว่าไม่ว่าเทคโนโลยีจะไปถึงจุดไหน
มันก็ต้องเริ่มต้นจากสิ่งนี้
มันต้องเริ่มต้นจากว่าคุณชอบมันจริงหรือเปล่า บางทีบอกมันต้องมี passion บางทีอาจจะไม่ใช่มี passion บางที เราบอกเราอยากจะทำอะไรสักอย่าง
อืมอืม
สำเร็จ
ครับ
อย่างที่เราต้องการ
อืม
ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆที่คนอื่นไม่สนใจเลยแต่ถ้าทำให้มันดีที่สุดนะ
ครับ
มันจะมาเอง
ซึ่งจริงๆวิธีคิดที่คุณสุทธิชัยมีตอนอายุสิบแปดในการเริ่มต้นเป็นอย่างนี้กับตอนมาเริ่มต้นกระโดดจากทีวีมาสู่การทำออนไลน์มันก็เป็นวิธีการเดียวกันนะครับ
ตอนนั้นไม่รู้ว่ามันจะไปรอดไม่รอดด้วยซ้ำทำเพราะว่าอยากเล่าเรื่องอะ
อืม อ่า
มีข่าวต่างประเทศเยอะข่าววันๆมีเยอะมาก
ครับ
เราอยากจะให้คนได้รู้ว่าเรื่องนี้มันเกิดอย่างนี้นะมันสนุกอย่างนี้นะมันน่าสนใจอย่างนี้นะมันสำคัญอย่างนี้นะไอ้ตรงสำคัญเนี่ย
อืม
มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะ นาวโน้ม
อืม
ชักชวนให้เหตุผล
ครับ
ให้ข้อมูลให้หลักฐานว่ามันสำคัญอย่างที่เราคิด
ตอนอายุสิบแปดมีวิธีคิดอย่างนี้ตอนอายุเจ็ดสิบมาเริ่มทำมันก็มันก็ตั้งต้นจากฐานคิดแบบเดียวกันเนี่ย
แล้วไม่ได้คิดว่าจะจะรวยจะมีรายได้อะไรต
อ่า อ่าครับ
อนอายุสิบแปดก็ไม่เคยคิดว่าจะรวยจะอะไรแต่ทำแล้ว
อืมอืม
มันสะใจ
ตอนนั้นคุณสุทธิชัยไม่คิดหรอว่าการเป็นนักหนังสือพิมพ์กับเป็นนักข่าวนี่ยุคนั้นก็คือมันเข้าใจคำว่าไส้แห้งไม่มีเงินใช่ไหมตอนนั้นไม่ตอนนั้นไม่คุณสุทธิชัยไม่คิดอย่างนั้นอืม
ใช่ใช่ทุกคนบอกผม ก็ไม่แคร์ ก็รู้ว่ารายได้มันไม่ได้เยอะถ้าเป็นหมอรวยกว่านี้ถ้าเป็นวิศวกรโอ้ยสบายเพราะตอนที่ผมโตมาเนี่ยอาชีพหลักคือหมอวิศวะแล้วหลังจากนั้นก็คือ finance ตอนนั้นหุ้น เฟื่องฟูมากเนี่ยไปทำงาน finance สามอย่างทำงานแบงค์นะแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยไม่มีอนาคตของการ
ร่ำรวยได้เลย
เป็นเศรษฐีร่ำรวยเลย
<laughs> ทั้งๆที่จริงๆทักษะที่คุณสุทธิชัยมีไม่ว่าจะเป็นทักษะการจับประเด็นการนู่นการนี่โดยเฉพาะอย่างทักษะภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยมันสามารถไปอยู่ในอาชีพที่มันทำเงินได้มากมายเนาะ
ใช่ก็มีคนชวนแต่ผมบอกให้ไม่เอา
อืม ครับ
ผมอยากทำสื่อเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ผมทำและผมกลางคืนนอนแล้วผมคิดว่าผมได้ทำประโยชน์
อ่าครับ
มี มีประโยชน์ต่อคนอื่นบ้างสำหรับสิ่งที่ผมคิดว่ามันสำคัญ
อืม ครับ
และพอผมเห็นว่าตอนนั้นก็เริ่มสนใจเรื่องต่างประเทศด้วยเรื่องอะไรด้วยบอกโลกทั้งโลกมันขับเคลื่อนด้วยข้อมูล
อืม
ข่าวสารการสื่อสาร
ครับ อืม
คุณเป็นหมอคุณเป็นวิศวกร คุณเป็นนักการเมืองนักประชาสัมพันธ์คุณก็ต้องสื่อสาร
ครับ
ฉะนั้นผมจึงคิดว่าไอ้ศิลปะการสื่อสารจะเป็นหัวใจของทุกอาชีพ
อ่าครับ
และตอนนั้นเมืองไทยนี่ มีปัญหาเรื่องการเมืองล้าสมัย
อืม
เศรษฐกิจไม่ไป
อืม
เด็กไทยไม่กระตือรือร้นเนี่ยผมยิ่งคิดว่าเนี่ยเรื่อง การสื่อสาร สื่อมันจะมีความสำคัญมาก
ถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือว่าส่งคอมเมนต์ไปได้นะครับว่าอยากจะให้เราไปคุยกับใครบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ